เช้าๆแบบนี้ไปกินสภากาแฟกันครับ
บอกเลยนะครับวันที่ได้หยุดแบบนี้เนี่ยไม่มีอะไรดีไปกว่ามานั่งร้านนี้แล้วนะครับนั่งฟังเพลงในร้านลิ้มรสบรรยากาศในร้านเนี่ยบอกเลยนะครับว่าฟินสุดๆที่ร้านเนี่ยเขาจะทำชากาแฟนมแบบวินเทจมากๆเลยนะครับร้านไหนก็ทำน้ำชงได้ครับแต่ร้านนี้เนี่ยมันมีบรรยากาศและกลิ่นอายที่ดีจริงๆแถมได้นั่งฟังเรื่องชาวบ้านเขาคุยกันด้วยเนี่ยผมเนี่ยมันขี้เผือกจริงๆเลยครับและเมนูที่ผมสั่งวันนี้ก็คือไข่ลวกสองฟองครับน้ำชาทางร้านเนี่ยจะให้ฟรีเลยนะครับบอกเลยนะครับใครตื่นเช้าเนี่ยรางวัลชีวิตจริงๆครับร้านนี้เปิดฉากมาก็ขอชิมน้ำชาก่อนเลยครับ
ที่นี่เขาจะใช้ชามะลิจากเชียงใหม่เลยนะครับ หอมมาก โอ้สดชื่นครับ แล้วดูไข่ลวกร้านนี้ทำออกมาได้แบบกำลังดีเลย ไข่ลวกใส่แม็กกี้พริกไทยแค่นี้นะเฟี้ยวแล้วครับเช้านี้ ร้านนี้นะครับ เปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนถึงสิบเอ็ดโมงเลยนะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับ บอกเลยนะครับใครอยู่ปากน้ำห้ามพลาดสภากาแฟครับ
ก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่ามีสาวๆมาด้วยร้านเนี้ยผมนี่ <laughs> ผมนี่อดยิ้มไม่ได้เลย จ่ายตังค์เรียบร้อยก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับเฮ้ยเฮียมือถือกูอยู่ไหนวะอ๋อตั้งอยู่ตรงนั้นนี่หว่า